Power App EP นี้เราจะมาสร้างหน้านี้ขึ้นมานะผมจะลอง run ให้ดูนะ 2 หน้านะผมกดอันนี้เป็นหน้า Home หลักเนาะหน้า Index นะผมก็กดปุ่มเข้าไปปุ๊บก็จะโชว์รายละเอียดการแจ้งปัญหาของ User ของเรานะผมว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เราแจ้งไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นชื่อรายละเอียดการแจ้งปัญหา เป็นหัวข้อการแจ้งปัญหา โปรแกรมเปิดไม่ติดรายละเอียดการแจ้งปัญหาอันนี้เป็น Ticket ID อันนี้เป็นวันที่แจ้งเข้าไป อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ IT ใครเป็นคนรับเคส แล้วก็สถานะเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีปุ่ม back กลับด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มในการแจ้งปัญหาเพิ่มเติมนะผมแต่ว่าเราจะยังไม่ทำฟอร์มขึ้นมาเนาะเราจะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TI-TEAM Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าครับผมคลิปวันนี้ก็มาต่อจาก EP ที่แล้วเนาะที่เราลงไว้เนาะในการสร้างตัว SharePoint นะผมสำหรับเป็น Data Source หรือว่าเป็นฐานข้อมูลที่เราจะดึงในการเอาไปใช้ในการสร้างแอปพลิเคชัน IT Help Desk นะผมซึ่งใครยังไม่ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะผมสำหรับคลิป EP ที่แล้วนะผมเป็น EP แรกในการสร้างแอป IT Help Desk ผมฐานข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ใน EP นี้เราจะมาสร้างแอปไว้เลยนะผมซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยผมสร้างตัวแอปเนี่ยขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีหน้าตาอะไรเนาะเนี่ยคือ run ขึ้นมาเป็นหน้าตาเปล่าๆเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มสร้างหน้าตากันเลยนะผมก็กดเข้าไป edit เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเปล่าๆนะผมผมขออนุญาตตั้งชื่อหน้านี้ก่อนว่าเป็นหน้า Home แล้วกันเนาะเป็นหน้าแรกที่จะ run ขึ้นมานะผมแล้วก็เราจะ insert background มาอยู่ในหน้านี้ก่อนเนาะเนี่ยสมมติถ้ากดเรา run ปกติเนาะมันจะเป็นหน้าขาวๆใช่ไหมล่ะ เราจะเอารูปภาพหรือว่าพื้นหลังมาใส่นะผมแล้วก็เลือกเป็น media นะผมแล้วก็ image นะผม แล้วก็ได้ image มาแล้วปุ๊บก็มาใส่ตรงนี้ image เลือกเป็น add image file อันนี้ผมมีรูปอยู่แล้วเนาะผมก็ไปเอามาแล้วก็กด open ไปนะผม รอสักพักหนึ่งมันก็กำลังโหลดรูปอยู่เนาะมีรูปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอันนี้มันจะไม่เต็มนะผมเราต้องเนี้ยเราก็ปรับเป็น fill นะผมให้มันเต็มเนาะแล้วก็ยืดอันนี้ให้มันเต็มนะผมแล้วแต่ดีไซน์คนนะอันนี้ผมจะดีไซน์แบบเอาที่ผมแบบถนัดแล้วก็ง่ายก่อนเนาะให้มันมองเห็นภาพนะครับผมพอเรา run หน้าตาขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้หน้าตาแอปที่มีประมาณนี้นะผมในที่นี้ผมจะเอา Image อีกอันนึงขึ้นมาเพิ่มด้วยนะผมเป็น Image Icon แล้วกันเนาะก็ add เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็นไอคอนรูป support แล้วกันมานะครับผม มาประมาณนี้นะครับผมขยายนิดนึงแล้วแต่คนดีไซน์นะอันนี้ผมดีไซน์มาประมาณนี้เนาะของผมเนาะแล้วก็ผมจะ input ปุ่มมาปุ่มหนึ่งเนาะเป็นปุ่มในการคลิกลิงก์นะผมว่าถ้าคลิกปุ่มนี้ปุ๊บให้มันลิงก์ไปหน้าถัดไปเนาะผมก็ตั้งชื่อปุ่มว่าเป็น IT Help Desk นะครับผมแล้วก็เวลากด run เนาะมันก็จะสามารถคลิกได้นะผมในที่นี้สีปุ่มเนี่ยแล้วแต่คนถนัดนะว่าจะเอาเป็นสีไหนอย่างผมเนี่ยผมอยากเปลี่ยนสีปุ่มเป็นสี ส้มๆแบบนี้แล้วกัน ลองกด run ดู อาจจะไม่เข้ากับไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ อันนี้เวลาเรา hover มันจะกลายเป็นสีนั้นเนาะ มันจะกลายเป็นสีฟ้านะผม ผมก็แนะนำเวลา hover ก็เอาเป็นสีคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็มาหาคำว่า hover hover ตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีที่มันใกล้เคียงกับสีส้มดีกว่านะครับผม เมื่อกี้ตรงไหนนะอ่ะตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นทึบลงมานิดนึงนะผม เวลาเอาเมาส์ไปชี้นะผม นี่มันก็จะเข้มขึ้นมานิดนึง โอเค นี่ได้มาแล้วหน้าแรกสมมติแล้วแต่ดีไซน์คนนะอันนี้ผมเอาหน้าแรกแบบง่ายๆก่อนเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผม พอได้หน้าแรกแล้วปุ๊บ เราจะไปหน้าที่2นะผม ให้มันโชว์ detail นะผม แล้วก็ duplicate หน้านี้มาเลยครับผม duplicate screen นะผม หน้านี้เป็นหน้า list service ละกันนะผม ผมตั้งเป็นหน้า list service เนาะ ก็กด enter ไปนะผม หน้านี้ผมก็จะมาลบไอ้นี้ออก ลบไอ้นี้ออกนะผม แล้วก็ไปตั้งปุ่มก่อนนะผม ถ้าสมมติเราคลิกปุ่มเนี้ยให้มันวิ่งมาที่หน้านี้นะผม list service นะผม แล้วก็กดที่ปุ่มเนาะ มากดที่ปุ่มนะผม แล้วก็ on select เนี่ย เปลี่ยนตรงนี้เป็น on select หรือว่ามาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรง advanced เนี่ยผม เลือกตรง advanced แล้วก็มาพิมพ์ตรง on select ตรงนี้ก็ได้ ผมก็เลือกพิมพ์ตรงนี้เลยเนาะ navigate นะผม navigate enter ปุ๊บ ให้วิ่งไปหน้าไหน ให้วิ่งไปหน้า list service นะผม ก็คือหน้านี้ หน้าข้างหลังนี้ กดไปนะผมพิมพ์แค่ list มันก็ขึ้นมาแล้วเนาะว่ามีโค้ดนี้อยู่หน้านี้อยู่นะครับผม พอเรากด run ปุ๊บนะครับผม กดปุ่มปึ้งก็จะเด้งมาที่หน้า list service เรียบร้อยลงหน้า list service เนี่ยผมจะเอา Data มาโชว์ก่อนเนาะเราก็เลือกเป็น gallery นะผมนี่ gallery นะผมผมเลือกเป็น blank มาก่อนแล้วกันเนาะ gallery เปล่าๆมาก่อนนะครับผมขยายนิดนึงนะผม แล้วก็มาดู Data Source นะผมว่าเราจะเอา Data Source ไหนมา แล้วก็หาตรง connector นะผมเลื่อนลงมาหาคำว่า SharePoint นะผมนี่มาตรงนี้เลือก Gallery ปุ๊บแล้วก็มาเลือก property นะผมแล้วก็มาเลือกตรง none ตรงนี้ data source แล้วก็หาคำว่า SharePoint นะผมแล้วก็เลือก SharePoint อันนี้ account ของเราเนาะแล้วก็มันจะให้เราเลือก site นะผมแล้วก็เลือก site ของตัวแอปพลิเคชันเนาะก็เลือกไปนะผมแล้วก็จะมี list ให้เราเลือกว่าเราต้องการเลือก list ไหนนะผมเราก็เลือก list ที่เป็นฐานข้อมูลของ IT Help Desk ก็คืออันนี้นะครับผมนี่ IT Help Desk แล้วก็จิ้มไปแล้วก็กด connect นะครับผมในที่นี้ list มันจะเป็น list ใสๆเปล่าๆเนาะนี่เรามาเลือกตรง layout ตรงนี้ครับผม ซึ่งตรงนี้ default มันโดน blank ไว้เนาะเราก็มาเลือกว่าเราจะเอาดีไซน์แบบไหนนะผมในที่นี้ผมจะเอาดีไซน์ที่มันเป็นนี่ละกัน title and sub นะครับผม ก็เลือกไปนะผมนี่มันก็จะมี list มา 3 อันเห็นไหมนี่ 3 อันพอดี 01 02 03 นี่เราก็มาเลือกดีไซน์ได้ว่าจะเอาแบบไหน หรือจะเอาแบบนี้มีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เพื่อให้มันเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น ผมจะเปลี่ยนสีของแกลเลอรี่เนาะเราก็มาเลือกแกลเลอรี่ที่เราเอาเมื่อกี้นะผมแล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้ color นะผมผมเลือกให้เป็นสีขาวแล้วกัน จะได้มองเห็นง่ายๆเนาะนี่นะผมแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมจะเปลี่ยนเป็น title and นี่แล้วกัน มันจะได้เป็น list สั้นๆนะผมโอเคมาประมาณนี้ อันนี้ดีไซน์ของผมเองนะ ผมเอาชิด นี่เลยชิดผนังเลยครับผม ชิดขอบเลยเลื่อนกันไปนิดนึงแล้วก็ข้างบนเนี้ยเราอาจจะใส่ข้อความก็ได้เนาะผมก็ add text เข้ามาอีก text หนึ่งเป็น label นะผมเลือกตรงนี้พิมพ์ว่า ภาษาไทยเนาะรายละเอียดการ แจ้งปัญหาก็ขยายนิดนึงครับผมแล้วก็มาจัดให้มันอยู่ตรงกลางเนาะก็ ตรงกลางแล้วก็เปลี่ยนสีมันหน่อยให้เป็นสีขาวจะได้มองเห็นนะผม ปึ้ง แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้ ฟอนต์ไว้ให้เป็นโบนะครับผมก็คือให้มันหนาๆหน่อย แล้วก็ฟอนต์เนี่ยให้สักประมาณ 20 แล้วกันจะได้อยู่ ใหญ่ๆหน่อยนะครับผมนี่รายละเอียดการแจ้งปัญหาก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็น list นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมขออนุญาตขยายลงมานิดนึงเนาะ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ขยับอันนี้ลงมานิดนึง2อันนะ ขยับลงมาล่างๆเลย โอเค เดี๋ยวอันบนเนี่ยผมจะใส่ว่าคอลัมน์นี้คืออะไรคอลัมน์นี้คืออะไรแล้วก็คอลัมน์นี้คืออะไรนะผมแล้วก็เราจะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลเนี่ยมาโชว์ว่าจะเอาอะไรมาโชว์บ้างนะผมจะใส่หัวข้อแต่คอลัมน์เนาะว่าคอลัมน์นี้จะโชว์อะไรแล้วก็คอลัมน์นี้จะโชว์อะไรแล้วก็คอลัมน์นี้จะโชว์อะไรนะผม add text เข้ามาก่อนจะได้เห็นภาพเนาะ add text มาอันนึงนะครับผมปึ้งอันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ผม พิมพ์คำว่ารายละเอียดนะครับผมคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์รายละเอียดที่จะเอามาโชว์นะปรับตรงกลางนะครับผมปรับเป็นหนา ปรับเป็นสักประมาณ15 copy นะครับผมแล้วก็วาง คลิกรูป copy แล้วก็วางนะครับผม3อันเนาะที่เราจะดึงมาโชว์ให้มันไอ้นี่กัน รายละเอียดอันนี้เป็น เจ้าหน้าที่ IT แล้วกันว่าใครเป็นคนรับเคสนะผม แล้วก็อันนี้เป็น สถานะนะครับผมสถานะนะขอขยับลงมานิดนึงมันติดเกินไปเนาะ ปึ๊บ สักประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค อันนี้รายละเอียดตรงนี้เราจะโชว์อะไรบ้างนะผมจะดึงเอาประเภทปัญหามาโชว์แล้วก็ปัญหาที่แจ้งนะผมแล้วก็เป็นticket ID นะแล้วก็วันที่ครับผมวันที่แจ้งปัญหาเนี่ย เอามาโชว์นะผม ซึ่งเดี๋ยววันที่แจ้งเนี่ยผมจะ เรามาเปลี่ยนคอลัมน์นี้นิดหนึ่งครับผมวันที่แจ้งเนี่ยแนะนำให้ ลบออกเลยเนาะมาลบออกเลยเนาะ เนี่ยใครสร้างไว้แล้วก็มา edit นะผมแล้วก็ delete ออกเลยเดี๋ยวผมจะพาไปเอาอีกคอลัมน์หนึ่งมาเป็นคอลัมน์วันที่แจ้งนะผม คอลัมน์วันที่แจ้งที่เราจะเอาคือเรามาคลิกตรงนี้ครับผมความสำคัญหรืออะไรก็ได้คอลัมน์ไหนก็ได้คลิกมาแล้วก็เลือกคอลัมน์ setting แล้วก็โชว์ hide column นะผม เราจะเอาคอลัมน์สร้างเมื่อนะผมมาโชว์ซึ่งคอลัมน์นี้มีอยู่แล้วนะผมใน list ทุกอันเนี่ยที่สร้างมาจะมีคอลัมน์สร้างเมื่ออยู่ซึ่งมันจะบันทึกอัตโนมัตินะผมแล้วก็ติ๊กขึ้นมาแล้วก็ apply นะผม มันจะมาโชว์ข้างหลังเนาะนี่คอลัมน์สร้างเมื่อนะผม แล้วก็เปลี่ยนว่าเปลี่ยนชื่อเป็น วันที่แจ้งนะผมเนี่ยสมมติเราสร้าง Item ในเนี้ยวันไหนปุ๊บตรงเนี้ยก็จะ record ให้เลยว่าสร้างเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับผมสมมติได้วันที่แจ้งมาแล้วเนาะก็ ใส่เลยครับผมเราจะเอาอะไรบ้างนะสมมติ อันนี้ผมขอย่อลงมานิดนึงนะจะได้เห็นภาพเดี๋ยวอันนี้ขอลบออกเลยแล้วกันปุ๊บนะผมให้เหลืออันเดียวพอ อันแรกเราจะเอาอะไรมาโชว์ครับผมอันแรกเราจะเอาหัวข้อใหญ่มาโชว์ก่อนเนาะวันสักประมาณ20แล้วกันนะ20อันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะเอามาโชว์เนาะก็คือประเภทปัญหานะผม ก็คลิกตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้จากที่มันเป็น title เปลี่ยนเป็นประเภทนะผมประเภทปัญหาปุ๊บ dot นะผม dot value เพราะว่า type ของมันเนี่ย ปุ๊บเห็นไหมมาแล้ว type ของมันตรงเนี้ย เป็นข้อมูลที่แบบเป็น drop down อ่ะเป็น choice อ่ะเนี่ยเราต้องเอา dot value เพิ่มเข้ามาด้วยนะผมนี่มีซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ซึ่งขึ้นเรียบร้อยนะผม list ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันต่อไปที่เราจะเอามาโชว์คือ copy แล้วก็วางนะครับผม วางในนี้แล้วก็ ย่อตัวอักษรลงมานิดนึงสักให้เหลือประมาณ 16 แล้วกันนะครับผม 16 อันนี้สมมติผมเอาเป็นสีแดงเนาะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงแล้วกันให้มันชัดเจน text เป็นสีแดงนะครับผม ปึ้งแล้วก็ขยับตรงนี้ ลงมานิดนึงนะครับผมอันนี้เราจะเอาอะไรมาโชว์เราจะเอาปัญหาที่แจ้งมาโชว์นะผมตรงนี้ปัญหาที่แจ้ง ปึ้ง ก็จะโชว์ประมาณนี้แล้วก็ถ้ามันไม่พอเราก็ยืดลงไปอีกออกไปอีกนะครับผม ยืดออกไปสักประมาณนี้แล้วกันขยายนิดนึงนะผม อันนี้ผมย่อให้เหลือสักประมาณเล็กลงไปอีกเนาะสักประมาณ14แล้วกันนะผม จะได้ ไม่ใหญ่เกินไปนะผมแล้วก็อันสุดท้ายอันที่3ที่เราจะเอามาโชว์คือ Ticket ID นะผม ย่อลงมานิดหนึ่งอันนี้ผมเอาสักประมาณ12แล้วกันลบออกนะผม อันนี้เป็น Ticket ID ที่เราจะเอามาโชว์ก็คือตัวนี้ เนี่ย Ticket ID แล้วก็พิมพ์เลยพิมพ์ผิดนะผม Ticket อ๋อ ลืมไปไอคอลัมน์เนี้ยผมตั้งชื่อว่า ชื่อแรกที่มันเป็นก็คือ Title นะผมเรามาเปลี่ยนชื่อมันแต่ตรงเนี้ยไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะเราก็เอา Title นี่แหละมาโชว์นะผม ก็ Title นะผมปกติก็จะได้ นี่ ID มา Ticket ID มานะผมปึ้งมาประมาณนี้นะผมแล้วก็ก๊อปไปอีกอันหนึ่งแล้วก็วางในแกลเลอรี่นะผม ตรงนี้ เอาเป็นวันที่แจ้งนะผม วัน ที่แจ้ง ปึ้ง ก็จะได้วันที่แจ้งมา มีเวลามาด้วยเห็นไหมมีเวลามาพร้อมเสร็จสับจูนนะผมขยับลงไปนิดนึง จะได้ใกล้กันหน่อยนะผมซึ่งคอลัมน์ที่มันครบเนี่ยก็คือไอ้นี้มีอันเดียวที่มันครบที่เรากรอกนะเนี่ย พวกเนี้ยพวกอันที่2 3เนี่ยมันไม่ขึ้นนะผม พวกนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นตามเนาะเนี่ยอันที่2 3มันไม่ได้กรอกนะผมแล้วก็อันกลางๆเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ IT นะผมก็จะก๊อปอันนี้มาเลย Copy แล้วก็วางเหยียบกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับอยู่ตรงกลางนิดนึงนะผมชื่อไม่น่าจะยาวประมาณนี้นะผม อยู่ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น คอลัมน์เจ้าหน้าที่ IT ที่เราจะเซฟลงเนี่ยคือ นี่คอลัมน์นี้ IT นะผมคือคอลัมน์เจ้าหน้าที่ IT แล้วก็ dot i IT ปึ้ง แล้วก็ dot อีกนะผม dot อะไร dot display name นะผมเพราะว่าเป็นชื่อของบุคคลเนาะเป็นชื่อของบุคคลคอลัมน์เนี้ยมันเป็นบุคคลเนาะแล้วก็ dot display name นะผม ปึ้งอ่ะก็จะโชว์วิษณุศรีลาบัวนะผมนี่คือเจ้าหน้าที่ IT ที่เป็นคนรับเคสนี้นะผม อ่ะแล้วก็อันต่อมาคือสถานะสำเร็จเปิด ticket นะผมแล้วก็ก๊อปนะแล้วก็ วางย่อสักสั้นๆ แล้วกันสถานะไม่น่าจะไอ้นี่มากนะผมสักประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรสถานะ dot value นะผมสถานะ dot เพราะว่าเป็น choice เนาะเราต้อง dot ด้วย value value นะผม ปึ้ง ก็จะโชว์สถานะเรียบร้อยนะผมผมจะลองไปอัปเดต ในนี้ให้มันครบนะ แล้วค่อยมา refresh ฐานข้อมูลในแอปนะครับผม ผมลองอัปเดตอันที่2เนี่ยอันที่2ผมจะใส่อะไรบ้าง อันที่ 2 สถานที่สมมติผมเอาเป็น site B ความสำคัญต่ำประเภทปัญหาเป็นอินเทอร์เน็ตนะผมปัญหาที่แจ้ง ก็ ใช้เน็ตไม่ได้นะครับผมใช้เน็ตไม่ได้แผนก ATC ท่านเพื่อนอยากเอาคอลัมน์ที่เป็นแผนกมาโชว์หรือว่าเอาคอลัมน์ที่เป็นสถานที่มาโชว์เนี่ยก็สามารถ Copy พวกนี้ได้เลยนะ Copy แล้วก็มาวางแล้วก็มาเปลี่ยนไอ้ข้างหลังเนี่ยเป็น คอลัมน์ที่เราต้องการจะเอามาโชว์ อันไหนก็ได้นะผมซึ่งมันจะโชว์เป็น ID นั้นๆอยู่แล้วนะผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะชนกันนะครับผมในที่เนี้ยผมโชว์แค่ตรงนี้พอเอาที่ผมเข้าใจนะแล้วก็เบอร์โทรอะไรก็ใส่ไปไหม222นะผม วันที่รับเคสทางการแก้ปัญหา IT สมมติ IT วิษณุอีกเช่นเคยปุ๊บนะครับผม ก็เซฟไปแล้ว ต่อมาอันที่3อันที่3อันที่3 site A ประเภทปัญหาฮาร์ดแวร์ปัญหาที่แจ้ง คอม เมาส์เสีย สมมติเมาส์เสียแล้วกัน สมมติยังไม่ใส่แผนกเนาะก็ใส่เจ้าหน้าที่ IT ไปก่อนวิษณุปึ้งเหมือนเดิมนะครับผมตึ๊ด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  โอเคได้ข้อมูลประมาณนี้ ทีนี้ในนี้มันจะไม่โชว์นะผมเราต้องมา refresh ฐานข้อมูลเรามาคลิกที่ไอ้รูปฐานข้อมูลตรงนี้ครับผม แล้วก็มาเลือกตรงนี้3ปุ่มแล้วก็กด refresh ครั้งหนึ่ง มันก็จะไปอัปเดตฐานข้อมูลที่เราอัปเดตเมื่อกี้มานะครับผมมาเรียบร้อยนะผมอันนี้อะไรเปิดไม่ขึ้นอันนี้มัน error นะผมแล้วก็ลองใส่ใหม่ดู เป็น วันที่แจ้ง ปึ้งเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันมีคอลัมน์วันที่แจ้งอยู่เราไปลบมันใช่ไหมล่ะเราค่อยมาเปลี่ยนไอเนี้ยเป็นวันที่แจ้งมันก็เลย error นะผมแล้วก็ลบแล้วก็ใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะผม ก็จะได้วันที่แจ้งนี้ประมาณนี้นะผม ผมใส่ลูกเล่นให้มันหน่อยนิดนึงตอน transition นะผมใส่เป็นป๊อปละกันนะผม ถ้าใส่ปกตินะเวลากด run ขึ้นมา มันก็จะได้ปกติแบบนี้แต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงเนี้ยเลือกแกลเลอรี่นะผมเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นป๊อปปุ๊บเวลาเรากด run มันก็จะขึ้นแบบเหมือนประมาณว่าเราเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะ hover ขึ้นมา ให้เราคลิกได้นะผมปรับตรงนี้ให้มันตรงนิดนึงนะผมเหมือนมันจะไม่ตรงโอเคตรงเรียบร้อยนะผม เขาจะได้ประมาณนี้เนาะมีชื่อ ปัญหาไอ้ชื่อประเภทปัญหา รายละเอียดปัญหาคืออะไร มีticket ID มีวันที่แจ้งนะผม แล้วก็เจ้าหน้าที่ IT รับเคสเนี่ยเป็นใคร ใครเป็นคนรับเคสนะผม ใครเป็นคนรับเคสแล้วก็สถานะเนี่ยเป็นยังไงสำเร็จหรือเปล่า หรือว่าเปิด ticket อยู่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไอ้ข้างล่างด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ข้างล่างเพิ่มเติมว่าผมใส่ปุ่มไว้นี้แล้วกันเนาะ ปุ่มเวลาบวกปัญหาแล้วกันเนาะ ถ้าจะแจ้งปัญหาเพิ่มเติมเนี่ย ผมมาเลือกไอคอนเนาะ แล้วก็หาเครื่องหมายบวกแล้วกัน เครื่องหมายบวกมาใส่ตรงนี้แล้วกันนะผมซึ่งนะครับผม แล้วก็ปรับสีให้มันเป็นสีขาวจะได้เห็นชัดๆนะ นี่ เวลาจะแจ้งปัญหาใหม่เนี่ยก็กดปุ่มนี้นะเดี๋ยวแต่เราจะยังไม่สร้างหน้ากดปุ่มบวกเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปเนี่ย เดี๋ยวผมเอาปุ่มเข้ามาแล้วปุ๊บ เวลาเรากดบวกตรงนี้ปุ๊บ จะให้ user เนี่ยไปกรอกฟอร์มนะผมว่า อยากแจ้งปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะผม ก็จะมีฟอร์มมาให้กรอกเนาะ พอกรอกเสร็จปุ๊บก็จะเด้งกลับมาหน้านี้ แล้วก็จะขึ้น list รายการว่า แจ้งอะไรไปนะผม ก็จะเห็นสถานะว่าเป็นเปิด ticket นะผม ผมลองเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงแล้วกัน new นะผม แล้วก็ ticket ID ไม่ต้องใส่เนาะ สถานที่ เป็น C ความสำคัญประเภทปัญหาเป็น Email สมมติเป็น Email ไม่เข้า Email ไม่เข้า แผนก ACC นะผม ปึ๊บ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 สมมติเปิด ticket ไปปุ๊บ ยังไม่มี IT รับเคสเนาะก็กด save ไปก่อนนะครับผม ก็จะมาประมาณ สี่อันละนะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ เราต้องมากด refresh เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม อันนี้ error อีกแล้วนะผมเหมือนตรงนี้เราลบออกดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ เดี๋ยวถ้ามัน error บ่อยขนาดนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลบฐานข้อมูลออกไปก่อนนะผม remove ออกไปแล้วก็ add ฐานข้อมูลใหม่เผื่อมันจะดีขึ้นนะผม SharePoint แล้วก็เลือกแอปพลิเคชัน เลือกเป็น IT Help Desk กด connect นะผมปุ๊บ ดูว่าจะ error หรือเปล่า ยัง error อยู่เนาะ เหมือนจะจำข้อมูลเก่าๆมานะผม ก็ เหมือนเดิมวันที่แจ้งนะผม save ไปก่อนนะผมนี่ก็จะได้วันที่มาประมาณนี้นะผม กด save ไป แล้วก็ จะมี อันนี้เพิ่มเข้ามาใช่ไหมเวลาเรากด run ปุ๊บก็สามารถเลื่อนดูได้ ก็จะมีอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวลืมครับผมใส่ปุ่มกลับหน่อย เผื่ออยากกลับไปหน้าหลักเนาะปุ่ม back ครับผมปุ่ม back อ่ะ back นิดนึงนะนิดนึงเปลี่ยนเป็นสีขาว ปุ่ม black เนี่ยก็เวลากดคลิก on select นะผม on select ให้มัน black กับ BA black ปึ้ง นะครับผม สมมติผมไป run มาตั้งแต่หน้านี้แล้วกัน กด run กดคลิกไปสมมติ อยากกดกลับก็กดกลับนะครับผม เมื่อกี้ไม่ทำงานหรอ อ๋อ blank ต้องเป็น black นะครับผม BLACK ปุ่ม back อ๋อ back B A C K ผมดูผิดนะผม เอาใหม่เอาใหม่ กด back กดกลับไป กดเพิ่มเข้ามากด back กดกลับไป กดเพิ่มเข้ามานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าผมจะมาสร้างอะไรต่อ เดี๋ยว อาจจะมาสร้างปุ่มเพิ่มข้อมูลนะผม ปุ่มsort by ว่าเวลาใครเข้าแอปเนี้ย จะข้อมูลตรงเนี้ยจะเห็นเฉพาะข้อมูลที่ตัวเองสร้างนะผม ก็คือจะไม่เห็นรวมกัน สมมติ user พิมพ์ฐานข้อมูลมาประมาณ 10 20 record ในเนี้ย ก็จะมีหลาย ๆ user แจ้งมาใช่ไหมล่ะ เห็นไหมผู้แจ้งตรงเนี้ยก็จะเป็นชื่อเราทั้งหมดเลย แต่ตรงเนี้ยข้อมูลในแอปตรงเนี้ยผมจะ sort by ให้มันโชว์เฉพาะข้อมูลที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเนาะจะไม่ได้โชว์ข้อมูลของuser ทุกคนนะผม เดี๋ยว EP หน้าจะมาทำกันเนาะ EP นี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะผม โอเค หรืออยากให้ทำอะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผม โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ